โคตรแรงครับน้องๆโอ้โหคันนี้โคตรแรงอ่ะ โอ้ยอย่าชนนะอย่าชนโอเคขายรถก่อน เอ้า แลมโบผมล่ะ แลมโบกูหายอะไรอ่ะใครขับวะ เอ้า เอาน้องขอนะ <laughs> เสร็จโจรเอ้ย เอ้ยจัดดิอุ้ย เฮ้ยพื้นที่เต็มไปเหี้ย ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ DFTV นะฮะX2 ด้วยเด้อก็ในวันนี้นะครับทุกคนผมก็มาเจอ map หนึ่งนะครับซึ่ง map นี้เนี่ยก็คล้ายๆกับ map ที่เอาไว้ฟาร์มของอะไรทุกคน ฟาร์มรถแล้วก็เรามาเหยียบเหรียญอะไรแบบเนี้ย
ตอนหรอ
นี่เห็นปะอันนี้ผมเล่นแป๊บเดียวนะโอ้โหจะ10 ล้านแล้วครับน้องๆโหดเกินอุ้ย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 เท่เกินเนี่ยเห็นปะทุกคนมันจะมีแต่รถเจ๋งๆเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยนี่มัน Ford Mustang นี่หว่าเฮ้ยแต่ไม่เท่าไหร่ว่ะคันนี้ทุกคน เดี๋ยวผมต้องรีบนะคันนี้มันจะเป็น BMW M3 ผมจำได้อุ้ย Ford Mustang
Oh shit.
22 ล้านโอ้ยเฮ้ย โอ้ย คือเขาจะ drop รถแบบ เทพๆมาเยอะอยู่นะทุกคนแต่ว่ามันจะนานๆทีมาแต่ว่าเราจะต้องระวังระวังระวังไอ้เหี้ย ระวังนะฮะถ้าเกิดเราชนเนี่ยมันจะเป็นโกโก้ครันเลยทีเดียวเชียว
Oh shit.
ต้องระวังนะนี่ก็คือถ้าเราขับไป ยิ่งไกลเท่าไหร่เนี่ยเราจะยิ่งได้ตังค์นะทุกคนแต่ว่าเราต้องพยายาม อย่าชนเด็ดขาดนะหรือว่าถ้าเราไม่อยากได้ตังค์เราอยากได้รถเราก็สามารถจอดในซองได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองจอดให้ดูแล้วกัน นี่ 100% เย้ ได้มาแล้วโอ้โห my gosh เท่ระเบิดเลยนะเว้ยอุ้ยมันมาอีกแล้วอ่ะนี่คันเดียวกันป่ะวะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ เฮ้ยแต่ผมไปเจอคันนึงว่ะไอ้คันสีเขียวนี่เท่ดีว่ะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวนะ อุ้ย นี่มันรถอะไรอ๋อออดี้เอ้ย ไม่ให้ เรียบร้อย โดน ไปแล้วอู้แรงแรงแรงจัดแรงจัดโอ้ย โคตรแรงครับน้องๆโอ้โหคันนี้โคตรแรงอ่ะ โอ้ยอย่าชนนะอย่าชน เหี้ยเกือบชนแบบนี้คือเราต้องระมัดระวัง เอ้ย โอเค เกือบระเบิดเกือบระเบิดโอเคเดี๋ยวผมหาที่จอดเลยแล้วกัน รถมันแรงอ่ะน้องๆ ก็ธรรมดา
ตอนหรอ
โอเคผมจอดเลย ฟ้าบ ได้เฉยไม่ตรงเท่าไหร่โอเค เดี๋ยวขอเก็บตังค์หน่อยละกันน้องๆเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะได้รถแปลกๆแรงๆหรือเปล่านะครับแต่ว่าใน map นี้เนี่ยเขาจะมี quest ให้ทำด้วยนะทุกคนเห็นปะอันนี้คือร้านค้าซานต้าเว้ย ร้านคริสต์มาส เฮ้ยนี่คืออะไรอะ Christmas spin เฮ้ย โอ้เราต้องใช้50เลยเหรอวะเฮ้ย มีซูปราด้วยว่ะทุกคนอุ้ย เฮ้ยรถไส้กรอก โอ้รถไส้กรอกโอ้แต่ว่าเราจะต้องใช้50ในการหมุนนะทุกคนโอ้โหตอนนี้เรามีอยู่แค่46เองเดี๋ยวมาดูร้านค้าดีว่ามีอะไรอุ้ยมี Lamborghini ว่ะ เจ็ด Lamborghini โอ้โห Evo เฮ้ยแต่ผมอยากได้ Lamborghini ว่ะเอาเราจัดไหม เรียบร้อย Lamborghini ได้มาแล้วครับ โอ้โห เฮ้ยแต่ว่าเหมือนจะโอ้โหเหมือนจะตันนะ คืออะไรครับ เอาคืออะไรอ่ะ เอาผมทำไมมาอยู่เนี่ยเอา คืออะไร <laughs> เออผมเป็นอย่างงั้นน่ะ เอา บั๊กเหรอวะคืออะไรวะเอาผมจะขายรถแม่งเอามันคือเป็นแนวนั้นวะผมงงเลยนะครับอีหยังวะเนี่ยเอ๋ขายรถก่อน เอ้า แลมโบผมล่ะ แลมโบกูหาย อ้าว คืออะไรวะน้องๆเอ้ยงงเลยว่ะแลมโบผมหายไปไหนวะทุกคนเฮ้ยผมลองเกิดใหม่ดิไม่เข้าใจว่ะ เฮ้ยแลมโบกู โทเค็นผมก็หายด้วยโอ้แย่ว่ะ เฮ้ยซานต้าแปลกๆแล้วนะอะไรวะทุกคนเมื่อกี้มันบั๊กแล้วก็อะไรโอ้โหไม่นะ โอ้ผมเสียแลมโบกินี่ฟรีเลยเหรอวะอู้แย่จัดอ่ะอุ้ยทำไมเป็นคนแบบนี้วะทุกคนโอ้แย่แลมโบกินี่สุดสวยผมแม่งไปแล้วอ่ะไปหวานเลย รถอะไรวะเนี่ยเรืองแสงว่ะ200,000เหรอ ขอได้ปะเย้เย้เย้แลมโบกินี่แม่งโอ้โหผมเสียแลมโบกินี่ไปเหรอวะแม่งโอ้อุ้ยรถอะไรเนี่ย เย้บาบัสเหรออ้าวน้องซื้อได้เหรอน้อง80 ล้านเลยนะ <laughs> เย้เอาคันนี้แบบฟาร์มตังหน่อยทุกคนโอ้ผมเสียแลมโบกินี่แย่ว่ะแม่งเอ้ยอุตส่าห์ไปแลกมานะครับมันไม่ทันนะทุกคนมันน่าจะหมดเขตก่อนนะเพราะว่า เราไม่ได้เอามาแบบว่าเข้าซองไง จอดตรงนี้เลย จอดใกล้ๆเลย เฮ้ยผมว่าถ้ายิ่งเราเอาแบบ รถแพงๆอ่ะมาเข้าซองแบบนี้ผมว่าแบบว่าน่าจะได้เอ้ย ร้านค้าคริสต์มาสถูกเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยของมาใหม่เหรอวะ เฮ้ยทุกคนของมาใหม่ว่ะไหนดูดิ โอ้นี่ไง สต็อก โอ้บางชิ้นก็ไม่มานะอุ้ยนี่ไง Lamborghini โอ้200เลยเหรอพี่โอ้ยโอ้ยนี่แม่งโคตรเท่อะน้องๆอุ้ยนี่อันนี้2,000น่ะ
Oh shit.
เย็ด รถหัวเด็ก รถหัวเด็กหมื่นกว่าโอ้จะรั่วอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเราสามารถวิ่งเก็บโทเค็นได้นะเฮ้ยแต่มันทำไมอยู่ข้างบนวะเนี่ย เฮ้ยข้างบนก็มีเหรอวะโอ้โห เอาไปให้ใครเก็บวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะรถอะไรวะเนี่ยโคตรเท่โอ้900 ล้านโอ้ นี่มัน Lamborghini นี่วะ โอ้โห34 ล้าน จะบ้า แต่ว่าผม มีอยู่แค่7 ล้านเอง เฮ้ยเฮ้ย โอ้ขิงว่ะ ทำไมเป็นคนขิงอย่างงี้วะไอ้แมปนี้มีคนขิงด้วยว่ะไอ้ทุกคนแย่ว่ะมีรถอะไรใหม่ๆบ้าเนาะไอ้ปอร์เช่70 ล้านโอ้โหเก็บไว้เล่นเองเหรอพี่เอ้ย70 ล้านเลยอะครับ เฮ้ยรถอะไรวะเนี่ย เฮ้ย บิ๊กฟุตบิ๊กฟุต8 ล้านบิ๊กฟุต8 ล้านทุกคนเดี๋ยว
Oh shit.
เหยียบเฮ้ย8แล้ว11แล้ว ผมขอได้ไหม แย่จังผมต้องได้อะเอ้ยอะไรอะใครขับวะ เอ้า เอาน้องขอนะ <laughs> ขอนะน้อง <laughs> เสร็จโจรเอ้ย ไอ้เหี้ย กูตาย โอ้ไม่ได้เลยอ่ะในระหว่างที่เราหาฟาร์มของแล้วก็เก็บลูกอมไปด้วยนะเผื่อมันจะมีของแบบแรๆมานะทุกคนเฮ้ยรถคันนี้มาอีกแล้ววะรถไทยลุ่งว่ะ อุ้ย600 ล้านอุ้ยแลมโบแลมโบอุ้ย34 ล้าน ผมมีตังค์พอดีขอบคุณนะครับ ดีบอกเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูเสียงนะทุกคนโคตรเล้าเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยผมจอดเลยดีกว่าทุกคนเดี๋ยวผมจะเสียแลมโบกินี่อีก ผมไม่ยอมรอบนี้ผมต้องได้ เดี๋ยวผมฟาร์มแลมโบกินี่ทั้งแบบ หมดเลยดีไหม <laughs> เย้เราได้แลมโบแล้วอะ เอ้าอยู่นี่ คิดว่าจะเสียแลมโบกินี่ไปแล้วนี่ผมได้แลมโบกินี่มาแล้วเว้ยโอ้โหตอนนี้ดูดิโอ้โหเงินพุ่งรัวๆเลยอะทุกคน ดูดิแป๊บเดียว300,000น่ะดูคันนี้ตั้งนานแล้วเพิ่งได้350,000อุ้ยแต่คันนี้ทำเงินได้เป็นล้านเลยอะเอ้ยผมหารถเกิดใหม่ดีกว่าทุกคนเผื่อเราจะได้อะไรที่ดีขึ้นนะเย้รถสักสดรัก รถศักดิ์สด รถศักดิ์สิทธิ์นี่เหรอโอ้ยรถแพงๆนี่ จัดดิ โอ้ยนี่คือรถแรเหรอครับโอ้โหเรียบร้อยครับผมจัดหมดอ่ะบอกไว้ก่อนน้องๆเฮ้ยผมไม่เข้าหรอกอะไรแบบมันง่ายเกินเดี๋ยวผมจะไปเรื่อยๆก่อนใครเขาเข้าแบบง่ายๆกันวะเขาก็ไปแบบ แพงๆดิวะ
ตอนหรอ
ได้รถดีทั้งทีอ่ะเราก็ต้องขับแบบไกลๆหน่อย คือเราจะมาขับแบบเข้าซองง่ายๆมันก็ง่ายเกินไปมันก็ไม่มีอะไรท้าทายในชีวิตใช่ป่ะทุกคนดูพี่ไม่ก็ไม่อยากจะโชว์เซียนอะไรหรอก
ตอนหรอ
โอ้ ตันแล้วตันแล้วนึกว่าจะตันที่แบบ50อะไรพวกเนี้ย แสดงว่า ต้องไปวิ่งใหม่วิ่งใหม่มันก็จะอัพไปเรื่อยๆ
Wow.
เย้ ได้รถแรงแล้วเว้ยโอ้โหมีเงิน100 ล้านอ่ะน้องๆโอ้โหพี่รวยเกินอ่ะช่วยหารถหน่อยดิผมจะแบบเกิดใหม่เนี่ย ซูอะไรเนี่ย ซิมอลอาเป็ก 86R แล้วก็1970นี่เนี่ยชาร์เจอร์เห็นแล้ว1970เนี่ยคุณไม่มีพื้นที่ว่างอ้าวชิบหายละเอาขายคันนี้แล้วกัน มหากาบขายแม่งเลย ช่วยหาหน่อยนะอาเป็กอ่ะโอเคตอนนี้เราได้นี่นะครับ1970แล้วเราเหลือชิมอลนะครับชิมอล86อะไรคือชิมอล86วะมันคล้ายๆกับ AE 86หรือเปล่า อุ้ยรถไส้กรอกมาเฮ้ยจัดดิอุ้ย เฮ้ยพื้นที่เต็มไอ้เหี้ย เฮ้ยเหี้ยเงินไม่พอ เฮ้ยไม่ แม่งเอ้ยเสียดายว่ะ โอ้ช่างมันเถอะผมเอาไทยลุงแทนก็ได้ <laughs> แพงเกินเก็บไว้เล่นเองเถอะ เดี๋ยวตอนนี้ผมยังตามหารถของผมไม่เจอเลยทุกคนเดี๋ยวผมขอตามหาก่อนแล้วกันทุกคนนะนี่ไงผมว่าผมเจอแล้วทุกคน AE 86ชัวร์เลย ทำไมมันตั้งชื่อว่าชิมอล นี่ไง เอเปกนี่ไงเจอแล้วผมเจอแล้วทุกคนแต่ว่าพื้นที่เต็มเดี๋ยวต้องลบรถออกเอาคันนี้แล้วกันนะ5 4 3อย่า เย้ ผมจะเกิดใหม่แล้วน้องๆ โอเคครับเกิดใหม่แล้วนะเงิน100 กว่าล้านก็หายไปในพริบตานะทุกคนพร้อม3 2 1เกิดใหม่ ฮะ อ้าวไอ้เหี้ยผมเพิ่งขายรถอันนี้ไปควยเอ้ยโอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะผมรอมาเป็น1ชั่วโมงแล้วมันก็ยังไม่มานะครับสำหรับรถคันนี้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปละ see you again next time ครับไม่รอแล้ว goodbye.